สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับช่อง Red Corner กันอีกครั้งหนึ่งนะ ในที่สุดนะครับไอ้ปืนใหญ่ของเราก็คว้าชัยชนะนัดแรกได้แล้วในศึก uefachampionsleague นะครับผม หลังเปิดบ้านทุบปารีสแซงต์แชร์แมงนิ่มๆไป สองประตูต่อศูนย์เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยได้ สอง ประตูในช่วงครึ่งแรกจากไคฮาแวร์ตซ์แล้วก็บุกโยซาก้า เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันหลังเกมหน่อยนะครับผม มาดูรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในเกมนี้กันนะครับ โดยเจ้าบ้าน Arsenal เนี่ยอาร์เตต้าใช้ผู้เล่นชุดเดียวกับที่เปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์มาในนัดล่าสุดนะครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิดลายากองหลัง สี่ คน คู่เซนเตอร์เป็นวิลเลียมซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลมากัลเยส ทางขวาเป็นยูเลียนทิมเบอร์ ทางซ้ายเป็นคาราฟิออลี่นะครับผมในส่วนกองกลาง สี่ ตัวเนี่ยนำทัพมาโดยปาเตนะครับผมจับคู่กับไลท์ปีกขวาก็เป็นซาก้า ซ้ายก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ แนวรุก สอง ตัวก็จะเป็นไคฮาแวร์ตซ์กับเลโดทอสซา ด้านทีมเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับของลุยเอริเก้มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดอนนารุมม่ากองหลัง สี่ คนนะครับ คู่เซนเตอร์เป็นมาคินยอสจับคู่กับวิลเลียนปาโช แบ็คขวาเป็นฮาคิมมี่ ทางซ้ายเป็นนูโนเมนเดส ส่วนกองกลาง สาม ตัวเนี่ยจะเป็นวอลเลนซาอีเอมิลี่ ชูเอาเนเวส แล้วก็วิตินยานะครับผม แนวรุกก็จะเป็นเดซิเล่ดูเอบาโคล่า แล้วก็อีคังอิน เริ่มเกมมานะครับจนนาทีที่ ยี่สิบ ไอ้ปืนใหญ่ก็ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่เลโอโดทอสซานะครับวางบอลสุดแม่นจากฝั่งซ้ายเข้ากรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นคายฮาแวร์ตนะลอยตัวโขกบอลตัดหน้าจารุจิดอนนารุมม่านายทวารของเปแอสเชเข้าไปนะครับผมทำให้ Arsenal ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นยังไม่พอนะครับนาทีที่ สามสิบห้า Arsenal ก็ได้ประตูนำห่างเป็น สองประตูต่อศูนย์จากจังหวะได้ลูกฟรีคิกทางฝั่งขวานะครับแล้วก็เป็นบุกโยซาก้านะกึ่งยิงกึ่งเปิดมาบอลเนี่ยเข้ากลางประตูแล้วก็ผ่านตัวดอนนารุม่าเข้าไปนะครับทำให้ Arsenal ออกนำสองประตูต่อศูนย์แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ เริ่มครึ่งหลังมานะครับต่างฝ่ายต่างมีโอกาสทำประตูหลายครั้งนะแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มเติมนะครับผมจบเกมเนี่ย Arsenal ก็เปิดบ้านเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้มี สี่ คะแนนจากการลงเล่น สอง นัด ส่วนปารีสเนี่ยมี สาม คะแนนเท่าเดิมสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ Arsenal เรานะครับก็มีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะโดยจะเตะกันในวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมเวลา สามทุ่มตามเวลาประเทศไทย ก็เป็นงานไม่หนักมากนะ แล้วก็แต่ขออย่างเดียวนะครับผมนัดเดทเนี่ยขอว่าแรมเดลอย่ามาโชว์เซฟนัดนี้พอนะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะมาแบบรวบรัดนิดนึงนะครับเพราะว่ามีธุระนิดหน่อยนะครับผมก็ถ้าหากมีข้อมูลหรือสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อคอยติดตามคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง Red Corner ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ